บ่ได้ได้อยู่ได้อยู่มันบ่เฮ็ดเฮ็ดอีหลี
เดี๋ยววางแม่วางแม่
คันที่ละพี่ เจ้า
เออเอาย้ำย้ำมือแรงแต่สมัยก่อนนี่กันม่วนกรุ๊บมันบ่พ่อ
อธิบายคือไว้บ่ทันได้ปรุงเนี่ย
เออเอาเพิ่นบ่เพิ่นบ่ทันได้ปรุงแม่เท่านี้นะครับเอาให้อีพ่อห้าเพชรขั้นตอนให้เบิ่ง
แล้วเดี๋ยวมาหอดมือก่อน
นี่นี่
ให้มันหอดมือ
มัน
ยังพอแล้วเอาเอาเอาไม้
มา ไม่ไม่หาบเขา เอา
ไม่ไม่หาบเขาบ่ นี่บ่
อันนี้เพิ่นเอิ้นมา อันนี้เพิ่นเอิ้นขั้นหลาว
ข้าวเหลา
ครับเอาใส่บาหาบ จังสีตี้น้องอิบหนึ่งสองสาม
สวัสดีจ้า วันนี้กลับมาพบกับน้องอีฟอีกแล้วน้องอีฟกะพาทุกคนมาที่สำนักงานอาจารย์สีคันโซ่เนาะสำนักงานนิทานก้อมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะตอนนี้ กะเป็นการเตรียมงานของอาจารย์ศรีอาจารย์ศรีกำลังเตรียมงาน เตรียมงานอย่างบ่าวเอ
นะครับสวัสดีครับสบายดีครับพี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาวขออยู่หลังไม้นะครับ วันนี้ครับเบาเอนะครับได้เดินทางมาหอดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสิพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับในการ จัดงานนะครับการจัดงานย้อนยุคนะครับเป็น งาน อนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับเป็นการตีเขาฟาดเขาครับนี่เบาเอก็ได้เดินทางมาหอดหัวก็หอดไม่ไม่มันมาดเลยครับก็ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับนี่ครับพี่น้องครับอย่างที่พี่น้องได้เบิ่งในช่องของเบาเอทีมงานบ้านนาไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับพี่น้อง พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับคงสิคิดฮอดอีสานบ้านเฮาตั้งแต่สมัยเก่าสมัยก่อนนะครับอาจารย์เสียงโซเพิ่นจัดนะครับจัดกิจกรรมย้อนยุคนะครับเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งวิถีการดำเนินชีวิตของพี่น้องทางภาคอีสาน ตั้งแต่เก่าแต่ก่อนนะครับเนาะวิธีการเฮ็ดเขานะครับ เพิ่นก็ใช้ในการฟาดเขาครับ แต่ก่อนนะครับเพิ่นบ่มีรถสีเขาเพิ่นก็สิใช้ในการตีเขาฟาดเขานะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เพิ่นจัดเตรียมไว้นะครับ บ่เอมาฮอดยามมื้อแลงก็เลยไทยยามมื้อแลงให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งเลยนะครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังน้อนี่เนาะอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังไงพ่อ
มา
มา
โอ้ยตังตังตังก็ไม่ตังมือ
ตั้งก็ไม่ตั้งมือ
ตังก็ไม่ตังมือ
โอ้นี่ครับ
ไม่ฟาดเขา
นี่
ไม่ตั้งมือ
ไม่ตั้งมือว่าซั่นเพิ่นว่า
อันนั้นตัง
นะครับสำหรับนะครับคลิปนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับผู้ที่สนใจอยากมาร่วมนะครับกิจกรรมของอาจารย์สีคันโซนะครับ ในวันที่สี่ธันวานะครับงานจริงนะครับ สามหรือสี่ครับ
คันไหลไปฮอด
สามสี่ธันวานะครับพี่น้องครับแต่ว่างานจริงวัน วันที่สามนะครับพี่น้องครับเริ่มตั้งแต่วันที่สามเป็นต้นไป
เริ่มจะเดือนออกไหมครับหนึ่งไปเลย
ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับผู้ที่อยากร่วมนะครับ ในงานนี้ครับมียูทูบเบอร์หลายท่านนะครับที่สิมาร่วมงานแล้วก็หลายคนนะครับที่สิมา ร่วมกิจกรรมพร้อมนะครับรวมถึงบ่าวนิพนธ์คำตะกากับสิมาเด้อพี่น้องครับสิเดินทางมาน้ำก้นนะครับ นะครับ บ่าวเอกสิเอาบรรยากาศตั้งแต่เก่าแต่ก่อนนะครับวิถีชีวิตของพี่น้องอีสานบ้านเฮาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับเนาะกะอัปเดตนะครับอัปเดตเป็นคลิปบรรยากาศยามมื้อแลงซะก่อนนะครับเพื่อที่เชิญชวนนะครับเชิญชวนพี่น้องสู่ปู่สุคนนะครับมารวมน้ำกันนะครับ นี่ครับทีมงานเพิ่นก็กำลังเตรียมนะครับจัดซุ่มจัดหมองรับหมองนอนไว้ให้พี่ให้น้องผู้ที่สิมาร่วมงานครับ ถือว่า กิจกรรมในครั้งนี้กะ เดี๋ยวบ่าวสิให้พี่น้องเบิ่งอันร้านร้านที่เพิ่นใส่ขี้ควายท่านะครับตอนนั้นผมผมเห็นตั้งแต่ตอนยำนะครับนี่ นี่ พอดีท่าเราจะเป็นสิครับ พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับโอ้ เขาท่านะครับ
ว้ายไม่ได้เลย
อันนี้เพิ่นจัดไว้ อันนี้อันนี้เพิ่นอันอย่างพ่อ เนี่ย
ล้านล้าน ตีนสร้าง
ตีนสร้าง
เออห้าว ห้าวห้าวล้าน ห้าวล้าน
เฮาลาน
สร้าง
ตีนสร้างเอาพี่น้องครับอันผู้ใดเคยได้เฮ็ดแบบนี้แน่ก็คอมเมนต์บอกเบาอีกเด้อ เพราะว่า เบาเอกบ่มีข้อมูลหลายปานใดนะครับเพราะว่าเป็นคนเกิดใหม่ใหญ่รุ่นนะครับรู้บ่ชัดเจนปานใดครับเดี๋ยวพี่น้องก็จังตามติดเบิ่งงานบรรยากาศของเขานะครับเนาะ จังตามติดเบิ่งเรื่อยๆนะครับผมบ่บ่รู้ข้อมูลส่ำใดเนาะ ผมเกิดใหม่ใหญ่รุ่นนะครับ
ไปว่างสวยเราดิ
นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับน้องอีฟเป็นไงครับได้เห็นภาพบรรยากาศ
สวยว่างซ้ำนี่
เยี่ยมตา
ไปสิพาน้องอีฟไปเบิ่งไกลๆปะ
บ่ยัง
น้องอีฟย่างไปเบิ่ง
ดูเลย
ไปเบิ่งกันร้านร้านปะ
ร้านอันข้างใน
แมนแมนครับปะเดี๋ยวบอก
หลังกันเตาแก๊สเตาแก๊ส
เขาเจ้างุ้มร่องหลังมันเขาเจ้าจะเฮ็ดเขียง
ทางอัน เอาเดี๋ยวว่าสิภาพไปคือบ่ยังก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้น้องอีฟมาเบิ่งนะครับ ว่าน้องอีฟเคยเห็นบ่ เอา เอาน้องอีฟ เอาเอาตามความเข้าใจได้มานี่มานี่
จะถามไหมเนาะ
เออเอาเนี่ย น้องอีฟคิดว่า
ว่ามันหยังมันมันคือหยัง
คิดว่าอันนี้มันสิเฮ็ดจังไดเอา เอาตามความเข้าใจได้
บ่รู้จัก
<laughs>
หยัง
เอาตามความเข้าใจครับ
ให้พ่อมาสอน
เดี๋ยวให้พ่อสิเฮ็ดให้เบิ่ง
ง่ามคีบ
อ่าให้พ่อนี่
มันมีสันกับง่าม
ให้พ่อหาบครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อหาบครับ
ครับนี่
เจ้าเก่าคนเดิม อ่าอีพ่อห้ามสิสอนให้น้องอีบ
นี่
ครับ
แล้วก็หมุน
ปึ๊บ
นั่นฟาดเลยบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะจังลงให้
<laughs> อ๋อ เอายังไม่แรงเพิ่นกับฟาดบ่ครับพ่อแต่สมัยเก่า
เออกับฟาดนี่นี่ยืนทั้งหุ่น บ่ร้องซื่อๆทำท่า
ฟาดบ่ได้ฟาดบ่ได้
บ่ได้ได้อยู่ได้อยู่มันบ่เฮ็ดนี่เฮ็ดอีหลี
เดี๋ยววางแม่วางแม่
คันเที่ยวที่นี่ เจ้ามัน
อืม
เออเอายังยังไม่แรงแต่สมัยก่อนนี่กันม่วนกรุ๊บมันบ่พ่อ
อธิบายคือโอ้ยบ่ทันได้ปรุงแม่ท่อนี่
น้อง
เออ
ฟาด
อีบ่เคยเห็น
เอาเพิ่นบ่เพิ่นบ่ทันได้โป่งแม่เท่านี้นะครับเอาให้อีพ่อห้าเพชรขั้นตอนให้เบิ่ง
นับไม่ได้สวยมันออกจากหมองแล้วกัน
เขารู้แล้วเดี๋ยวมาหอดมือก่อน
นี่นี่
ให้มันหอดมือก่อน
มัน
เดี๋ยวค่อยเอา
เขาจัง
เอาเอาเอาไม้ตัวนี้ขึ้นเพิ่งง่ามกีบนี่นี่
ครับ
นี่
หนีบไว้
แม่นคันคันมันมาหน่อยเขาก็บิดตัวนี้บิดตัวนี้เขามันกิ้วมันสิ
อืมเอาพี่น้องจังตามติดเบิ่งงานนะครับเนาะจังเบิ่งมืองานเนาะพ่อเนาะเพิ่นสิมีพิธีการพร้อม
โอ้ยบ่คันนี้ง่ายแม่ท่อนี่มันต้องบ่คันได้
ครับ เอออันอัน
ต้องง่ายมันออกจากบริเวณนี้แล้วมัน
อันนี้อันอันนี้ตีบ่ทันได้นะครับเพราะว่า
บ่คันได้
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ปลงอ้อย่อครูน้องอีบ
เออบ่ได้ปงอ้อย่อคู่บ่
แม่
อันนี้ก็ถือว่า
คันยับง่ายใส่สวยแม่ท่อละนี่
ครับ โอ้โหเอ้าพิธีรีตองของพี่น้องคนโบราณนะครับมี มีหลายอย่างเนาะน้องอีบเนาะ
สมัยสมัยนี้หาเบิ่งยากแล้ว
ครับ ถือว่าเป็นเป็นความรู้เนาะ
แม่น
ครับ
เฮาไปรอบกองไฟนำกันมื้อนี้
นะครับถือว่าเป็นความรู้
แลงนี้ แลงนี้ไปรอบกองไฟนำกันก่อน
อันนี้ได้ไหมครับน้องอีฟน้องอีฟเข้าใจว่า เข้าใจว่าคืออย่างครับ
อิหยังอีกอิอะไร
นะครับ
ตากข้าวบ่
อันนี้คืออย่างครับเข้าใจว่า มา
บ้า
ไม่ไม่หาบเขา
ไม่
เอา
ไม่ไม่หาบข้าวบ่ นี่บ่
อันนี้เพิ่นเอิ้นมา อันนี้เพิ่นเอิ้นขั้นเหลา
คันเหลา
ครับเอาใส่บาหาบ จังสิตี้น้องอีฟ
เอ๊ะเขาหาบมาแต่อัน
แม่น เพิ่นก็สิเอาเข่าซุบใส่นี่ ซุบใส่ซุบใส่สองข้างคือไม้คาน ซุบใส่แล้วเพิ่นก็สิหาบ เพิ่นก็สิหาบเอาน้องอีฟลองเบิ่งลองหาบลองหาบใส่เบิ่ง
เกี่ยว เกี่ยวมือบ่
เพิ่นก็เกี่ยวมือครับ
นี่เด้
หาบแม่นครับ หาบหนักเด้บาดเนี่ย ซัวสิได้เพราะว่าแต่กี้เทคโนโลยียังบ่เข้าคือยกตัวอย่างเช่นรถไถก็บ่ทันมีเด้น้องอีฟ
นะ เกี่ยวมือ
รถอีแต๊กก็บ่ทันมีผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ต้องใช้อันนี้หาบมาแต่กลางทงมาใส่ลาน
เฮาก็ เวลาอันนั้นเขาเฮาก็ใส่เฮาก็ ตีใส่มือตีเขา
ครับอ่ะมามามาย่างรอเบิ่งมาย่างรอเบิ่ง อ่ะนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าอู้ยเป็น ประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับซึ่งอนุรักษ์ไว้นะครับคลิปนี้สิขอเชิญชวนพี่น้องซะก่อนเนาะน้องอีฟเนาะคลิปต่อไปนะครับพี่น้องก็จังมาเบิ่งขั้นตอนในการจัดในการหาบในการตีนะครับ
แม่ นี่เป็นคืนแรกที่เฮามาถึงมาถึงตรงนี้
ซึ่งเขาสิมาเตรียมงานช่วยอาจารย์นะครับเขายังบ่ทันได้เริ่ม
แม่น ยังบ่เริ่มเลย
วันวันจริงนะครับพี่น้องครับขอเชิญชวนครับวันที่สามธันวาคมสาม สี่ธันวาคมนะครับเพิ่นจะเริ่มเลยนะครับเพิ่นสิมีการได้ยินข่าวว่าสิมีการแซ่เหล้าโทพร้อมเฮ็ดเหล้าไห
อืม
นะครับ ตีเราตีเข้าไปพ่อเราบ่ซั่น
หือ
ได้ยินข่าวๆเด้เนี่ย แต่ว่าเบาเอกบ่เข้าใจเที่ยยังบ่ทันได้รู้ บอกตรงเลยว่ายังบ่ทันได้รู้เด้น้องอิบ เพราะว่าเกิดใหม่ไงรุ่นบ่รู้อีหลีครับ
บ่รู้ <laughs> บ่รู้อีหลี
น้องอิบน้องอิบรู้อีหลีบ่
เนี่ย เป็นการเปิดมิติใหม่ของน้องอีฟ
ครับ เพราะว่าเขาเกิดมาในยุคของเทคโนโลยียุคที่มัน
เพราะว่าเรา แม่น
ทันสมัยขึ้นมาแล้ว
ที่มันใช้อั่นแบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ครับไป
อันนี้เราก็ได้ ได้เริ่มเฮ็ดตั้งแต่ปลูก เกี่ยว เก็บ
ครับ
มา
ครับอ่ะ พี่น้องครับ ผมจะขอทักทายกับพี่น้องนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาฮอดมาถึงที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาอัปเดตมาเตรียมการเตรียมงาน พี่น้องครับ พี่น้องผู้ใดอยากมาร่วมกับเชิญชวนครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวเอกขอเชิญชวนพี่น้องเด้อนะครับมาร่วมน้ำกัน
ไปงาน งานหยัง
นะครับ งานเพิ่นว่าอนุรักษ์วิถีอีสานนะครับ แบบตีเข่าอีบ
ตีข้าว
เป็นประเพณีตีเข่าช่วงนี้เป็นช่วงเอาเข่าขึ้นเราล้มหนาวกำลังมา บู๊ยนอนทงบัดนี้รอบกองไฟน้องอีบเป็นบรรยากาศดี
ตอนนี้ตอนนี้กำลังเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับ อ่ะพี่น้องก็จังรอเบิงจังรอติดตามเบิงนะครับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวเอขอขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพี่น้องสู้หม่องสู้บอลที่มาเบิงคลิปนี้ครับขอบคุณครับน้องอิฟอ่ะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้คอยเบิงการอัปเดตต่อไปครับ
<laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีครับ